สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันในตั้งค่าต่อนะครับ หลังจากคราวที่แล้วคั่นเวลาไปนานโอเคอ่ะมา เรามาต่อกันที่ส่วนต่อไปครับอ่าอ่าอันนี้เป็นธีมนะครับ จะบอกว่าการเข้าถึงฟังก์ชันบางอย่างของเครื่อง เช่นธีมเนี่ยมันเข้าได้หลายทาง ไม่ใช่เข้าได้ทางเดียวแม้แต่ในตั้งค่า ก็จะมีให้เราในเครื่องนี้นะครับ แต่ในเครื่องคุณผมไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมีธีมของฉันเห็นไหมครับอ่าธีมของฉันก็คือธีมที่เราเคยใช้งานแล้วดาวน์โหลดมาใช้มันก็จะอยู่ตรงนี้มันถึงว่าเราสามารถสลับไปสลับมาในการใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ย้อนกลับไปก็จะเป็นธีมที่เขามีให้เลือกนะครับ อย่างที่พูดก็คือธีมต่างๆเนี่ยก็จะมีหน้าตาฟังก์ชันไอคอนไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับแล้วเราชอบไอคอนแบบไหน แล้วจะไปเปลี่ยนวอลเปเปอร์ที่หลังก็ได้นะครับถ้าชอบไอคอน แต่ถ้าไม่ชอบไอคอนก็แล้วกันไป หรือชอบไอคอนไหนหรือทำทั้งวอลเปเปอร์ทั้งไอคอนใช้ทั้งสองอย่างเลยก็ไม่มีปัญหา หรือจะเคยชินยังไงก็เอาแล้วแต่คุณเลือกนะครับ อันนี้ก็จะไม่พูดมากแล้วสำหรับธีมก็คือไปเลือกเอาตามใจชอบของคุณนะครับอ่ะย้อนกลับไปก็จะไปถึงหน้าจอล็อกนะครับ ในหน้าจอล็อกของเครื่องนี้เนี่ยมีอะไรให้เลือกเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับ เข้ามาในหน้าจอล็อกเนี่ยก็จะมีอ่าเข้าไปดูนะครับ อันนี้หัวข้อล็อกหน้าจอนะครับอ่าเข้าไปที่ล็อกหน้าจอ เข้าไปล็อกหน้าจอเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกหลายอย่างก็คือไม่มีใช้แบบเลื่อนปัจจุบันเห็นไหมครับเนี่ยปัจจุบันหน้าจอล็อกเราใช้แบบเลื่อนอยู่นะครับ ถ้าไม่มีก็กดมาก็ขึ้นเลยครับ แล้วก็จะมีรูปแบบอ่ารูปแบบก็อย่างที่เราเคยใช้กัน บางคนไม่เคยใช้ก็แล้วแต่เนาะเราจะอาจจะตั้งเป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วเราก็ดำเนินการต่อถ้าเราตั้งแบบนี้นะครับ หรือจะล้างดำเนินการต่อนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งผมไม่ตั้ง ผมก็ล้างนะครับ คุณไปตั้งก็เอาไปดำเนินการต่อก็แล้วกันโอเคอ่ะเข้าไปล็อกหน้าจอใหม่นะครับ รูปแบบไปแล้วไปพินนะครับ พินเนี่ยเขาก็จะให้ตั้งเห็นไหมครับ อ่านดูก็จะรู้เขาก็จะบอกเราครับพินต้องมีตัวเลขอย่างน้อยสี่หลัก อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้ง ถ้าเราจะตั้งเป็นตัวเลขก็ตั้งเป็นพินนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ เห็นไหมครับเขาจะมีอีกอันหนึ่งให้เราเลือกก็คือรหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารหัสผ่านจะต้องมีอักขระอย่างน้อยสี่ตัวนั่นหมายถึงว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเลขอย่างเดียว เป็นตัวอักษรด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันให้เราเลือกสำหรับการล็อกหน้าจอของเราว่าเราจะล็อกหน้าจอแบบไหน อ่า อันนี้ อ่า แล้วก็ หัวข้อต่อมาจากการล็อกหน้าจอแล้วเราล็อกแล้ว สมมุติทำไมต้องล็อกล่ะมีคำถามทำไมต้องล็อกด้วยล่ะโอ้ยบางบ้านที่มีลูกเล็กเด็กแดงซนจริงๆเลยชอบมาจับโทรศัพท์เราไปเล่น การตั้งล็อกหน้าจอเอาไว้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย สามารถคุมโทรศัพท์ของเราได้ก็คือเด็กๆไม่สามารถเอาโทรศัพท์ของเราไปเล่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการล็อกหน้าจอหรือ บางครั้ง เรามีของอยู่ในเครื่องที่ไม่อยากให้ใครมาดูเลยเป็นความลับของเราเป็นส่วนตัวส่วนตัวเราก็ตั้งเอาไว้เวลาคนอื่นเข้ามาจับโทรศัพท์เราก็จะเข้าไปในโทรศัพท์ของเราไม่ได้เพราะเราล็อกรหัสไว้ยกเว้นเขาจะไม่ให้เราเปิดให้โดยให้เรากรอกรหัสอ่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าหัวข้อต่อไป เข้าถึงด่วน เข้าถึงด่วนเนี่ยเวลากดเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ เขาก็จะมีให้เลือก เอ่อตรงไอคอนตรงหน้าจอล็อกจะมีสามอันให้เลือกเป็นกล้องเป็นโทรศัพท์แล้วก็เป็น เอส เอ็ม เอส อ่าการเข้าถึง แอปพลิเคชัน หรือ อะไรต่างๆในเครื่องเนี่ยเราอยากได้แบบด่วนตรงนี้มันมีสามอย่างให้เราเลือกจะเป็นกล้องเป็นโทรศัพท์หรือเป็น เอส เอ็ม เอส อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับข้างล่างเนี่ย การเข้าถึงแบบกำหนดเองนะครับให้แตะที่ไอคอนที่เราจะปรับเปลี่ยนนะครับสมมติผมไม่เอา เอส เอ็ม เอส หรอก เอส เอ็ม เอส จะเอาไปทำอะไรอ่ะเราลองมาเปลี่ยนดู พอแตะแล้วเนี่ยเขาก็จะมาให้เราเลือกว่าเราจะเอา แอปพลิเคชันไหน ในการเอาไว้ที่ ฟังก์ชันเข้าหน้าจอล็อกแบบด่วนของเรานะครับอ่าเราลองดู อ่าสิ่งที่ใช้เยอะในชีวิตไม่มีอะไรแล้วครับ ไลน์โอเค อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ไลน์ในทันทีนะครับอ่าแล้วเราก็ย้อนกลับเนาะ อ่าเราเปิดแล้วนะ เราลองทดสอบนะครับปิดหน้าจอลงนะครับเปิดหน้าจอขึ้นเป็นหน้าจอล็อกเห็นไหมครับตรงนี้มีไลน์เห็นไหมครับมีไลน์เปิดเกิดขึ้นเราก็จับที่ไลน์แล้วก็ลูดเปิดปุ๊บ ก็จะเข้ามาในไลน์ของเราทันทีครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเปิดเข้าหน้าจอไปจดด้วยอะไรเงี้ยไม่มีเลยอันนี้เข้ามาได้ในทันทีเลยอันนี้ก็เป็นข้อดี ของการตั้งฟังก์ชันนี้ของเราอ่านะอันนี้ก็แล้วแต่เราไปเลือกครับว่าเราจะเข้าถึงแบบด่วนด้วยแอปพลิเคชันไหนที่เราใช้ประจำเราคิดว่าอันนี้เราใช้ประจำเลยไม่ต้องไปเปิดนู่นเปิดนี่ให้วุ่นวายตั้งเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับอีกอันหนึ่งเป็นอ้อเป็นกล้อง Instant Camera double click เพื่อ ดับเบิลคลิกปุ่ม ระดับเสียงเพื่อเปิดกล้องจากการพัก โอ้โห อันนี้คงจะวุ่นวายผมไม่ไม่เล่นไม่เล่นนะเข้าใจจะไปเล่นก็ไปเล่นกันแล้วกันอันนี้ผมไม่เล่นอ่ะอันนี้ข้อความบนหน้าจอล็อกนะครับอีกอันหนึ่งในในในฟังก์ชันการล็อกก็จะมีแสดงข้อความเป็นเจ้าความเป็นเจ้าของของคุณเมื่อหน้าจอล็อก อาจจะเขียนว่าเอ่อ Android เนี้ยของสมชายเห็นไหมครับเขาเขียนไว้ให้ว่าเอออาจจะเขียนว่า Android นี้ของสมชายหรือว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ของผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เขียนไปก็แล้วกันเผื่อมีใครเออเอาลองเขียนดูหน่อยก็ได้อ่ะอ่ะ อ่า ของ ของใครดี ของณรงค์ศักดิ์แล้วกัน อ่า เนาะ อืด เผื่อบางที ใครใช้โทรศัพท์รุ่นเดียวกับเราสีเดียวกับเราเคสเหมือนเราอะไรก็อะไรก็เหมือนเราหมดเลยเนาะ พอมันเหมือนเราแล้วเนี่ยมันทำให้เราแยกไม่ออกจริงๆมันก็น่าจะแยกออกแหละ <laughs> เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาหน้ามันไม่เหมือนกันหรอกอ่ะ พอเรา double click ปั๊บ มีอะไรขึ้น ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีไม่เห็นมีแสดงว่าไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหน <laughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อความ บนหน้าจอล็อกไม่เห็นมีเลย ไม่มีก็ช่างมันเราก็ลบทิ้งไปอ่ะไม่เป็นไร อ่ะ แสดงข้อมูลของเจ้าของบนหน้าจอล็อกไม่เห็นแสดงเลยโอเคผมไม่รู้เหมือนกันคุณอยากกระดูก็ไปเล่นเอาก็แล้วกัน <laughs> ผมไม่เล่นแล้วอันนี้วันนี้ก็บอกแค่นี้เนาะอ่าสำหรับการล็อกหน้าจอผลตรงตรงความเป็นเจ้าของกับแสดงคำเป็นอานี่ก็โอ้ไม่ไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ถ้าคุณคิดว่าสำคัญคุณก็ลองไปเล่นเอาก็แล้วกันเขาอาจจะเป็นฟังก์ชันอะไรที่น่ารักและโดนใจสำหรับคุณก็ได้แต่สำหรับผมไม่วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ